พี่พี่พี่อย่าเพิ่งนะรับออเดอร์หนูหน่อยดิ ไม่มีคนสั่งหนูเลยพี่
ครับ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 
จอดเลย <laughs> จอดหน่อย
เอาอะไรครับ
เอา ต้มยำลุงตู่ผัดปูลุงป้อมแล้วกันแล้วก็ราดหน้าปรีนาข้าวเปล่าไม่สุกสามถุงนะพี่
ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
อย่าลืมนะพี่
แล้วแล้วจะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
งั้น แถวแถวป่าป่าคลองหนูหนูบ้านหนูอยู่แถวแถวถังขยงถังขยะแหละพี่
อ๋อแถวแถวคลองต้นขนุนเยอะๆเหรอครับ
ช่วงนี้ยากจน อืมเศรษฐกิจไม่ดีพี่เข้าใจ
หรือหรือจะไปที่ป่าช้าดีครับ เอาป่าช้าวัดอะไรดีครับ
พี่จะไปเหรอ พี่จะไปเหรอ
เอาป่าช้าวัดอะไรครับ
เอาแล้วแต่พี่เลยอะ หนูอยู่ทุกที่แหละพี่ไปส่งไหนหนูก็ไปอะ
เอา เอางี้งั้นเป็นเป็นวิญญาณล่องหน
บ้าไปแล้วพี่เอ้ย
อ่าโอเคครับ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 
อย่าลืมนะพี่ข้าวเปล่าไม่สุกสามถุงนะ
ครับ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  จ้า
หรือไม่ไม่ได้เออใช่ใช่
ต้มยำลุงตู่ ต้มยำลุงตู่
เออ
ผัดปูลุงป้อม
เออเออใช่ใช่
ราดหน้าปารีนา
ใช่พี่
ข้าวเปล่าสามถุง
ไม่สุกนะ
ไม่สุกด้วย
ถ้าสุกไม่กิน
อ่าโอเคครับโอเคได้ครับได้ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับค่ะ
ไปแล้วนะครับ